บ่มีคนเลยเห็นบ่ ทดสอบ ทดสอบ บ่มีคนเลยทดสอบ ได้ YouTube มันก็ได้ตัวนี้ 400 กว่าคนเนาะ ยายแม่ สวัสดีค่ะ อันนี้บ่แม่นยายแม่ได้อจ้านี่ นี่ไม่ใช่ยายแม่นะคะ <laughs> สวัสดีสามคน มันผู้ใดนี่จ้ะ คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ทดสอบ ทดสอบ โอ้ย ฝรั่งตินี่ Hello <laughs> Good morning. Good morning. ดูยายแม่ไลฟ์สดก่อน เบิ่งเองก็ได้ บ่มีคน สองคนคือใครคะ ลายมาก คืนพอดีเลยตอนนี้ ไปแจได้ไหมอะ โอ้ ทำไม่ได้เลย คือลายแท้บัดนี้ เน็ตไม่ดีเลย สบายดีค่ะ มาแต่สปป.ลาวแม่นบ่มันบ่ค่อยชัดไหมจ้ะเน็ตไม่ค่อยชัดเลยค่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้น ดูในเครื่องนี้ไม่ชัดเลย เน็ตไม่ดีเลย ครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรกค่ะ ไลฟ์ครั้งแรกจ้า บ่เคยไลฟ์จักเทื่อ เอามาไลฟ์ลองเบิ่งจ้ะ โอ้ยลายมากเลย ดูไม่ได้เลยเนี่ยบ่ชัดเลย ภาพทำไมเป็นอย่างนั้น ว่าจะไลฟ์แล้วจะเข้าไปไลฟ์ในแอปทำไม่ได้เมื่อกี้ ภาพมันไล่ไหมบ่เป็นตะเบิงเลย ภาพบ่ชัดแม่นบ่จ้ะ พี่อีหยังนี่จ้ะบ่ฮู้จัก ภาพบ่ชัดเลย สิได้กดทิมแล้ว <laughs> ลองขึ้นมาเบิ่งซื่อๆมันก็บ่ชัดเลยนี่ เน็ต เอาไว้ใกล้ๆ คือเน็ตของมันไหมจ้ะแค่เอา เครื่องนี้มันบ่มีเน็ตจ้ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนยายแม่ คนนี้ไม่ใช่ยายแม่นะคะ คือยายแม่เขาไม่ค่อยว่างนะคะ ก็เลย มาไลฟ์แทนค่ะ ลองทดสอบ ไลฟ์ดู ว่าจะเปิดดนตรีก็ตอนนี้มันทำยังไม่ได้ค่ะ โทรศัพท์มันทำมันเฮ็ดก็ได้ ทดสอบแทนยายแม่ค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี สี่คนจ้ะสวัสดีสี่คน ทดสอบ ครั้งต่อไปก็สิเป็นแบบว่า ยายแม่ก็ไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆยายแม่ทำงานขายของน้ำจ้ะ ไม่ค่อยว่าง ขึ้นมาทักทายซื่อๆ <laughs> กลัวเพื่อนๆลืม ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ คือเพื่อนยายแม่นี่ไม่รู้จักเลยว่ามีใครบ้าง ลองมาไลฟ์ให้แกดู อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณฝน ฝน ยายแม่เขาไม่เคยไลฟ์หรอกค่ะ <laughs> เน็ตไม่ค่อยดีเลย สงสัยจะได้ปิดทิ้งด้วยนี่ มันไล่บักคักเลยนี่ ไม่ค่อยชัดเลย โอ้ อันนี้มันไม่รู้มันใส่กุญแจได้ไหม มันต้องทำอีกเครื่องนึงอ่ะ ไลฟ์ YouTube มันทำในเครื่องนี้ไม่ได้ ต้องทำเป็น2บัญชีอะค่ะ ถ้าจะทำกุญแจค่ะ รอแป๊บนึง เอาไม่ตกเฉย ทดสอบ ทดสอบ เป็นจังไหนเนาะแบบนี้เนาะ อยากตกเวทีก่อนอยู่เด้อนี่ ตายตายตายไม่ไหวเลย ก็จะขึ้นพี่ซึมไลฟ์ก็ทำไม่ได้ ต้อง ทำอีกเครื่องหนึ่ง ใส่กุญแจ เพิ่มบัญชีก่อน ตอนนี้มันมีบัญชีอยู่เครื่องเดียวทำไม่ได้ ยายแม่ Channel หาอีเมล ตอนนี้ทำไม่ได้ค่ะ ต้องเป็นไลฟ์ต่อไป ไปไม่ได้เลยวันนี้ไม่พร้อมค่ะ เพราะว่าถ้าเราเพิ่มบัญชีมันก็ต้องกดในโทรศัพท์อีกเครื่องนี้อีกทีหนึ่ง มันไลฟ์สดอยู่มันก็กดไม่ได้ โอ้ มีอยู่นะคนสองคน โอ้ ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะพี่ฝน อย่างนั้นขอลงก่อนเด้อจ้ะ เน็ตก็ไม่ดีเนาะ ทดสอบ คือ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวทำใหม่ก่อน แล้วจะมาขึ้นใหม่ ว่างๆก่อน